สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋านี่คลิปนี้จากสาวบุรีรัมย์เด้อค่ะ วันนี้สาวบุรีรัมย์ก็ พาพี่น้องมาทักทายสระหน้าบ้านค่ะพามาชมวิวกันจ้าเนื่องจากที่หายหน้าหายตาและบ่ค่อยมีคลิปลงเนาะค่ะเนาะก็ทิ้งไปประมาณ 2-3 ปีได้ละค่ะก็ลงประปรายค่ะนิดๆหน่อยๆจ้ะบ่ได้ลงหลายเนาะพี่น้อง ก็ตอนนี้มื้อนี้ก็มาทักทายพาพี่น้องมาชมวิวค่ะพามาชมวิวสวยๆค่ะพี่น้องกับลูกหมาลีโอจ้า ได้กาแฟแก้วหนึ่งเนาะค่ะเลยพามานั่งเล่นชิลๆกันสองคนกับแม่ลูกสองตัวเอาไว้ข้างบนค่ะพี่น้องเอามาบ่เบิดค่ะเพราะว่า <laughs> บ่มีมือแต่เบิ่นก็สิแล่นไปทั่วค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าสิได้เอามานำอยู่แต่ถ้าเอามานำก็ต้องแบบ จับมาวางนี่ค่ะถ้าบ่เอามาไว้นี่เพิ่นก็สิอยู่ เพิ่นก็สิแล่นไปทั่วจ้ะ ตรงนี้เป็นโขดหินค่ะพี่น้องตรงนี้เป็นโขดหิน โขดหินตรงจอดเรือจ้ะ มันเป็นโขดหินน้อยๆจ้ะพี่น้อง หน้า บ้านนี่ค่ะตรงนี้ อันนี้ก็เลยพาพี่น้องนะมาเบิงมาชมวิวนำกันช่วงตอนเช้าแล้วค่ะตอนนี้ก็ประมาณอยู่ประมาณสัก8 โมงกว่าๆอาจจะอุ้ย <laughs> เดี๋ยวตกใจแล้วลูกดีๆนะลูกระวังตกน้ำนะครับเอาคือสิไปอยู่มอเถอะลูก ดีโอคืออยู่มอเถอะลูกอย่าตกลงไปเด้อมันมีบ่โดดเด้ ฮู้บ่หนาวเด้นั่นน้ำพุ่นได้ยินเสียงปลาบ่ลูก ปลาอะไรปลาน้อยอยู่ในนั่นนะพี่น้อง ปลาหลายค่ะค่ะพี่น้องปลาแบสค่ะพี่น้องจ้า ปลาแบส พายากตกปลาก็มาตกได้จ้ะพี่น้อง บ่ค่อยมีคนตกหรอกค่ะโดนๆจะมามีเด็กน้อยมาตกเล่นจ้า ค่ะพี่น้องก็พามาเบิ่งค่ะมาเบิ่ง stream น้ำในสระค่ะพี่น้องช่วงนี้ ต้นไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะอากาศก็เริ่มเย็นแล้วจ้ะพี่น้องจ้าแต่เบิ่งทางนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะดูค่ะต้นทิวลิปพาพูล่าเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแล้วจ้า ก็เริ่มทยอยอากาศเย็นต้นไม้ก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะ นะคะ ทางพุ่นก็ เริ่มเปลี่ยนเยอะแล้วจ้ะอันใดที่เป็นต้นแบบต้นทิวลิปพาพูล่าแม่นบ่เขาเอิ้นนั่น มันจะเปลี่ยนก่อนจ้ะพี่น้อง ต้นโอ๊กก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นบางต้นจ้ะ ต้นสนเพิ่นจะอยู่เขียวคือเก่าเด้อจ้ะ โอเคค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พามาชม วิว ค่ะ เห็ดคอนสน ก็บ่ทันได้ออกค่ะอยู่แถวนี้ ก็หวังว่าเพิ่นจะออกนะเพราะว่า เมื่อวานนี้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนบ้านแฟนนะ เพื่อนแฟนนะคะ แต่เห็ดคอนสนกำลังออกแบบกำลังโผล่ขึ้นมาค่ะหลายจุ่มอยู่แต่ว่าก็เก็บมา มันมีสองจุ่มแบบมันมีหลายชนิดเนาะ มันแบบมันมีสองชนิดแบบ ringless กับมี คือ ringless ก็แปลว่าแบบไม่มีวงแหวน กับมีวงแหวนค่ะ เมื่อวานนี้ก็เจอทั้งสองแบบของเพิ่นแบบ ringless กำลังออกก็มี โรยราแล้วก็มีจ้ะ ตัวที่มีวงแหวนก็ ดอกกำลังตุ่มๆค่ะ อ้วนๆค่ะพี่น้อง แถวบ้านออกหลายค่ะ ปีก่อนๆพู้น มันก็แล้วแต่ปีเด้พี่น้อง ความสมบูรณ์ของแต่ละปีก็บ่คือกันจ้ะ หมายถึงว่าฝนตกบ่สม่ำเสมอคือกันนะพี่น้อง เห็ดก็เลยบ่ออก ยิ่งแต่ปีนี้ว่างๆบ่มีเห็ดให้เก็บค่ะพี่น้อง มีประปรายนิดๆหน่อยๆจ้ะ ก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะใน YouTube ส่วนมากก็เฮ็ดคลิปสั้นลงให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆค่ะใน YouTube แล้วก็ โอ้ อันนั้นคือเป็ดบ่ค่ะ เป็ดน้ำบ่ คือจั่งใด ส่วนมากก็จะลงใน Facebook ค่ะ นำ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ ก็บรรยายให้เพื่อนๆเข้าใจเนาะ ก็ที่ผู้ใดคิดฮอดกันก็กลับมาหากันได้เด้อจ้ะเด้อ ต้อนรับเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า ขอบคุณหลายๆ คนที่เริ่มติดตามใหม่นำค่ะ ขอบคุณหลายๆ ช่วงนี้ก็ทยอยหาคลิปลงให้เบิ่ง อาจจะบ่ถูกใจแน่หรือว่าถูกใจแน่ก็ขอบคุณหลายๆ อันใดที่แบบเลื่อนผ่านก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ อันใดบ่ถูกใจ อันใดที่ถูกใจก็กดไลค์กดหยังให้ ก็เป็นกำลังใจให้แค่นั้นก็ดีแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮ็ดคลิปนี้ทุกมื้อนี้ก็เห็ดก็หายากอยู่ แล้วเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มานั่งกินกาแฟนำกันค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ลูกชายก็ย้านเฮาถิ่มเด้พี่น้อง ลูกชายไปไสก็มานำ ย้านถิ่มค่ะ ย้านโดนถิ่ม <laughs> เพิ่นย้านว่าบ่มีทางไปเลยมามี่ มันคือแคบแท้ ว่าติเนาะ นั่งหลบอีกแล้ว อ่ะ มามี่บังแดดให้ลูก มามี่บังแดดให้ โอเคค่ะ พี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มาติดตามรับชมสาวบุรีรัมย์คนเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า